เห็นไหมคะพอเสร็จงานแล้วก็ต้องทานแบบนี้ ทุกมื้อเลยนี่ก็คือเรื่องจริง นะคะนี่ยังมาไม่หมดนะเขามาทั้งหมด10 อย่างนะตัวโต๊ะจีนนครปฐมนะคะเป็นเจ้าที่อร่อยที่สุดเลยโอ้โหแล้วมันจะทำยังไงไม่ต้องกลัวค่ะครูแมวมีตัวช่วยเห็นไหมเรามีตัวดักไขมันจัดไปก่อนเลยนะคะใครยังไม่มีนะคะขาดตลาดในเมืองไทยเรียบร้อยแต่ครูแมวมี <laughs> เราจัดการเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะในเมืองไทยขาดตลาดแล้วจ้า เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะถ้าคิดจะใช้ชีวิตเป็นปกติเราก็ต้องมีตัวช่วยที่แข็งแรงนะคะเพราะครูแมวก็ยังต้องใช้ชีวิตเป็นปกติแล้วก็ต้องอยู่กับชีวิตปัจจุบันให้ได้ด้วยโต๊ะจีนอลังการแบบนี้ยังมาไม่ครบนะคะเมนูยังไม่จบ10 อย่างนะเจ้านะคะจะทานกันยังไงหมดเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีทีมงานมาทานด้วยละค่ะแต่ครูแมวใช้ตัวดักไปแล้วทานได้แล้วค่ะพร้อมแล้วนะ ลุย ขาหมูก่อนเลยเหรอโอ้ยพี่แมวดูสิขาหมูเลยนี่เลยชิ้นโตๆเลยนะคะจิ้มลงไปเลยนะคะ โอ้ไม่ธรรมดาพี่แมวดูนะคะพี่แมวชื่อแมวเหมือนกัน คุณว่า